สวัสดีครับ ช่องทักทายดาวครับ คลิปนี้เราจะมาทักทายดวงดาวของลัคนาราศีพิจิกนะครับเป็นการทักทายในเดือน พฤษภาคม นะครับ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย นะฮะ มีดาวพฤหัสเนี่ยย้ายราศีเป็นกรณีพิเศษเลยนะเขาอยู่1ปีด้วยแหละ นะครับเขาอยู่1ปีด้วยนะฮะอ่ะจะดีร้ายยังไงเราก็มาว่ากัน นะครับ ลัคนาราศีพิจิก ดาวประจำตัวท่านคือดาวอังคารนี่ครับเลข3ไทยเนี่ยครับนะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้นะครับตัวคุณไปไหนฮะตัวคุณไปอยู่ที่ภพปุตตะครับ นะฮะ ตัวเองสถิตภพปุตตะปุตตะแปลว่าอะไรก่อนปุตตะแปลว่าบุตรบริวารครับ นะฮะปุตตะแปลว่าการลงทุนเฮ้ยฉันอะไรฮะฉันไปยุ่งกับบุตรบริวารมากกว่าปกติ อันนี้ก็ได้ ฉันมีการลงทุนอะไรเข้ามาในช่วงนี้หรือเปล่านั่นนี่ฮะนี่คือคุณในเดือนพฤษภาคม ทีนี้ขยายความกัน เอ๊ะฉันไปยุ่งกับบุตรบริวาร ไปยุ่งกับเขาทำไมวะเนี่ย <laughs> ไปยุ่งกับเขาทำไม คุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะคุณอยู่กับราหูนี่ไงใครเหรอราหูนะใครเหรอราหูราหูมาจากพันธุครับ พันธุแปลว่าบุตรอ่ะแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์ที่พักอาศัยยานยนต์ที่ดินอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ คุณเนี่ยไปยุ่งกับบุตรบริวารในเรื่องอะไรฮะในเรื่องที่พักอาศัย ในเรื่องยานพาหนะ นะครับ ลักษณะเรียกว่า อาจจะ ไปหาหอพักให้ลูกนี้ก็ได้ นะฮะ เรื่องบ้านของลูกเนี้ยหรือบริวารก็ได้ ไม่ใช่ลูกก็ได้บริวาร เช่าบ้านให้ลูกน้องอยู่อ่ะอย่างนี้ยังได้เลยเช่าบ้านให้ลูกน้องอยู่อ่ะอันนี้ก็ได้ นะทีนี้ ทำไมฉันต้องไปเช่าบ้านทำไมฉันต้องไปยุ่งกับเรื่องที่พักอาศัยทำไมฉันต้องไปยุ่งเรื่องของยานพาหนะที่เกี่ยวกับลูกหรือบริวารฉัน พระเสาร์ครับมายุ่งเสาเป็นใครก่อน เสาเป็นใครเสาเป็นสหัชชะ นะครับสหัชชะมันแปลว่าสังคมแวดล้อมก็ได้ เพื่อนก็ได้ นะฮะ มาอยู่ในพันธุเหมือนกับ มีเหตุฮะพันธุคือที่พักอาศัยก็ได้ครับ ที่พักอาศัยของฉันมีสหัชชะมาเกี่ยวข้องนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคม นะฮะ ถิ่นอยู่อาศัยของ บุตรบริวารเนี่ย มีเหตุเปลี่ยนแปลง นะมีเหตุเปลี่ยนแปลงครับ และการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ที่พักอาศัยหรือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของต้องใช้ยานยนต์ คุณนี่อังคารคุณจะต้องอะไรฮะคุณจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย นะครับคุณจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย นะฮะ ทีนี้ อังคารเนี่ย มันไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกหรืออ่ะยังบอกไม่หมดอีกนิดนึงถ้าหากเป็นการลงทุนล่ะ เพราะว่าปุตตะเนี่ยบุตรบริวารก็ได้บางคนไม่ใช่บุตรบริวารเกิดมีการลงทุนอะไรเกิดขึ้น นะ มีการลงทุนอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้อ่ะตัวเองอยู่ ปุตตะเนี่ยฉันมีการลงทุน ไอการลงทุนครั้งนี้ มันจะต้องมีคำว่า บ้านอาคารโรงเรือนที่ดิน หรืออาจจะมีคำว่าการลงทุนเกี่ยวกับยานพาหนะก็ได้ ตรงนี้ตีความอะไรฮะตีความบางคนก็ซื้อบ้านใหม่บางคนไปซื้อที่ดินผืนใหม่บางคนไปซื้อยานยนต์ใหม่ๆนะครับ จะซื้อใช้ส่วนตัว จะซื้อเพื่อใช้ในงาน ตีความได้เหมือนกันเลยครับ เพราะการลงทุนครั้งนี้เขาบอกมีการลงทุนงานคาร ลงทุนให้ฉันขับไปทำงานลงทุนให้ฉันขับไปเที่ยว ลงทุนให้ฉันน่ะหรือลงทุนกับงานฉัน ได้ทั้งนั้นแหละครับ ได้ทั้งนั้นแหละครับ นะ ทีนี้อังคารเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้ว เขาเป็นใครอีกเขาเป็นใครอีกอังคารยังคืออริด้วยอ้าว ฉันด้วยอริด้วยสิ อริก็อยู่ตรงนี้ด้วยอริแปลว่าอะไรฮะอริแปลว่าปัญหา อุปสรรค อริแปลว่าภาระหนี้สิน อริแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะแต่ในเกณฑ์นี้ เราอยากจะเน้นในเรื่องของอริคือ ปัญหากับภาระหนี้สิน อริอยู่ติดกับพันธุนั่น นะฮะอริอยู่ติดกับพันธุระวังก่อนเลยฮะระวังปัญหาเกี่ยวกับภาระหนี้สินที่มีบ้านที่ดินยานยนต์ นะบ้านที่ดินยานยนต์ เกิดปัญหาเรื่องภาระหนี้สินขึ้นเหมือนอาจจะเรียกว่าแบบง่ายๆเฮ้ย หาค่างวดไม่ทันอะ อย่างนี้ก็ได้นะครับนะหาค่างวดไม่ทันเกิดปัญหาอะไรฮะเกิดปัญหาเรื่องของ ค่างวดบ้านอย่างเงี้ยหรือเฮ้ยฉันรวยฉันไม่มีปัญหาหรอกเรื่องแบบนั้นอะได้ อาจจะเป็นอะไรฮะ ปัญหาอย่างอื่นเช่นอ่ะ อรินี่อริพันธุนี่อ่ะ บ้านมีปัญหาอะไรไหมเสียหายอะไรไหมน้ำไม่ไหลไฟดับฮะ ปูนร้าวหลังคารั่วอื้อเลยนั่นแหละ เกิดความเสียหายเกี่ยวกับบ้านหรือ รถเสีย ก็ได้ฮะรถเสียก็ได้ครับนะฮะรถเสียได้ไงรถเสียก็ซ่อม นะเห็นเนี่ยอริอ่ะมีปัญหาบางคนก็มีปัญหารถไม่เสียครับแต่ผมมีปัญหาค่างวดครับ <laughs> นะฮะผมมีปัญหารถไม่เสียค่างวดไม่ค้างผมมีปัญหาประกันภัยครับไม่มีเงินหาเงินก็เลยเป็นภาระหนี้สินอาจจะ 6 งวด 0% เงี้ย นะต่อประกันภัย6 งวด 0% นะฮะเป็นภาระไง จ่ายก้อนเดียวไม่ไหวหรือมีเหตุไม่จ่ายก้อนเดียวก็ได้อ้าว 0% มันจ่ายทำไมก้อนเดียวนะ6 งวดค่อยๆจ่ายค่อยๆจ่ายค่อยๆจ่าย นะฮะก็เป็นภาระผูกพันไง อริเหมือนกันนะภาระผูกพันมันก็เป็นอริพันธุอ่ะนะค่อยๆผ่อน ค่าประกันภัยอันนี้ก็ได้ ความหมายเยอะครับในเรื่องของภพเรือนอยู่ที่ว่าเอ๊ะผมเคยเจอยังไงมาไอ้ที่ผมเจอเนี่ยผมไม่ได้เจอเองเจ้าชะตาที่มาดูดวงกับผมอ่ะนั่นแหละ ผมเจออย่างนั้นมาก็มาแชร์ประสบการณ์ อย่างนั้นก็ได้อย่างจะเชื่อเหอะ บ้านที่ดินยานยนต์ มีเหตุสิ่งเนี้ยอันนี้คือตัวตั้งเลยบ้านที่ดินยานยนต์ที่พักอาศัยอันนี้เป็นตัวตั้ง บุตรบริวารเป็นตัวรองเข้ามาสัมพันธ์หรือจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะจะซื้อจะขาย นะหรือจะซ่อม จะต่อเติม เกี่ยวกับ บ้านที่ดินยานยนต์เป็นตัวตั้งนี่แหละ บางคนก็ปัญหาเรื่องหางวดบางคนก็ปัญหานู่นนี่นั่น แล้วแต่คนฮะแต่มีปัญหาอะไรบางอย่างแหละเข้ามาสัมพันธ์กับคุณแล้วคุณก็ต้องแก้ไขสิ นี่คือตัวคุณในช่วงเดือนพฤษภาคม โอ้ พระรหัสเล็งโอ้ ใครอ่ะพระรหัสนะทำท่าตกใจพระรหัสเล็ง พระรหัสมาจากราศีธนูครับ พบการเงิน นะครับ เงินเงินทองทองเล็งเข้าให้ ดีไหมดีไหมดีไหมดี <laughs> นะ เฮ้ยแต่เหรียญมีสองด้านคุณ เหรียญมีสองด้าน ด้านหนึ่งคือด้านดีฮะอาจจะเป็นหัวก็ได้อะเป็นก้อยมีหัวมีก้อยอะมีดีมีร้ายล่ะ นะครับ อันเนี้ยเราก็ต้องดูหนึ่งทักษะอาจจะช่วยบอกได้ว่าทักษะดีน่าจะมาเล็งแบบดีๆ ทักษะร้ายน่าจะมีเล็งอย่างร้ายๆล่ะ นะ เดือดร้อนเรื่องเงินเข้ามาละถ้าเป็นพระรหัสเป็นกาลีนี่นะพิจิกนะพระรหัสเป็นกาลีนะ เดือดร้อนเรื่องเงินฉันปวดหัวชะมัดญาติเลย แต่หากเป็นทักษะดีเป็นสิริมงคลอย่างเงี้ย โอ้โห <laughs> นะครับ เฮ้ย <laughs> นะฮะ ดีอ่ะ เงินเงินทองทอง ไหลมาไหลมาไหลมานี่มันต่อตรงนี่ท่อ PVC ท่อแป๊บเลยฮะยิงปึ้งเขาให้เนี่ยนะฮะไม่มีเลี้ยวเลยคุณลองคิดดูไม่มีไซส์โค้งเลยฮะยิงตรงครับยิงตรงนะฮะ โอ้โหชนตรงๆเลยนะอะไรชนเงิน นะฮะ ถ้าเป็นสิริมงคลไหลมาไหลเป็นน้ำป่าเลยฟรึส หากเป็นกาลีก็ไหลอย่างน้ำป่าเหมือนกันนะฮะแต่มีท่อนซุงมาด้วยฮะกระแทกตกตักตกตักตกตักเจ้าชะตาเป็นไงก็อักเลือดเขาให้สิ <laughs> นะ นั่นแหละครับ ต้องดูเพราะชั่วโมงนี้พูดตรงๆนะอังคารเจ้าเรือนเนี่ยอังคารนี่เป็นตนุรักษ์อังคารนี่เป็นดาวประจำตัวเนี่ยมองที่หลังเลย <laughs> มองที่หลังเลยอ่ะ เป็นการลงการลีที่เป็นสีมองที่หลังมองอะไรมองพระฤหัสก่อน นะครับนะฮะ มองพระฤหัสก่อน นะฮะ มองว่าอะไรฮะ เธอเป็นใคร นะฮะเธอเป็นใครนะฮะพระฤหัสดีโอ้โล่งอกพระฤหัสเสีย ก็ต้องตั้งรับนะครับ ทุกอย่าง ปัญหาเกิดมาให้เราแก้ครับ นะปัญหาเกิดมาให้เราแก้นะครับ แสดงว่าเขามาเตือนว่าเฮ้ยจะเกิดปัญหาทางการเงินนะ เมื่อเกิดปัญหาทางการเงินเรียกไงอ่ะ คุณก็ระมัดระวังคุณก็แก้ไขสินะครับอย่างนี้แหละครับ นะฮะประมาณนี้ช่วยได้นะช่วยได้นะฮะถ้าคุณเรียกว่า คุณเป็นกาลีมะเร็งเนี่ยเกิดเรื่องร้ายทางการเงินเข้าดวงชะตาเนี่ย หาทางระมัดระวังเช่น ก็อย่าเพิ่งซื้อได้ไหมอย่าเพิ่งนู่นอย่าเพิ่งนี่ได้ไหมฮะเงินเนี่ยให้มันอยู่นิ่งๆก่อนนะฮะลงทุนก็ เรียกว่า น้อยๆก่อนเรียกว่า แบ่งรับแบ่งสู้อ่ะ จะบอกเฮ้ยอย่าลงทุนไม่ได้ฮะชีวิตคนต้องเดินต่อครับ <laughs> ไม่ลงทุนก็อดตายต้องลงทุนฮะแต่แบ่งรับแบ่งสู้ซะหน่อยประมาณนี้สำหรับพฤหัสบดี นะครับนะฮะทีนี้ มาดูที่ราศีเมษ นะฮะ ราศีเมษเนี่ย คือภพอริ ดาวอยู่ต้อง3องค์เนี่ย นะครับดาวอยู่ต้อง3องค์อริคืออะไรฮะอริคือปัญหาครับ นะอริคือปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สิน นะครับ มีอาทิตย์ พุธศุกร์โอ้โห มากันเต็มบ้านเลย ในภพปัญหามีดาวต้อง3ดวงอะไรก่อเกิดปัญหาแก่ฉันวะเนี่ย <laughs> นะหนึ่ง งานจะเกิดคือ3องค์เนี้ย ให้ระวังปัญหางานที่ทำ จะเกิดปัญหาหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำในช่วงนี้มันจะเกิดปัญหาครับให้ระวัง2ปัญหาเกี่ยวกับลาภผลที่จะได้จากงานฮะงานที่มีลาภผลเช่นคอมมิชชั่น นะหรือผลประโยชน์ต่างๆที่จะได้จากงานเนี่ย ระวังมันจะผิดหวังหรือว่าฉันอาจจะไม่ได้ก็ได้หรือได้มาก็ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ หรืออาจจะเรียกว่า ต่างถิ่นแดนไกลอ่ะ ต่างถิ่นแดนไกลสร้างปัญหาให้คุณก็ได้ครับระวังให้ดีครับ นะ ลัคนาราศีพิจิกเนี่ย งานที่ทำ หรือสิ่งที่ฉันจะทำเนี่ย สองอย่างเนี้ย จะมีปัญหาและอะไรฮะ ระวังมีปัญหากับ คู่ครอง คู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่สัญญา งานที่คุณทำเนี่ย นะงานที่คุณทำอ่ะ คุณระวังจะมีปัญหากับคู่หุ้นส่วนนะฉันหุ้นกับเธออยู่เฮ้ยระวังมีปัญหากับเขานะ หรือ คู่สัญญาที่คุณไปติดต่ออ่ะ แม้กระทั่งคนทำงานประจำเนี่ย ระวังคุณต้องไปประสานงานกับใครและคุณจะมีปัญหากับเขาคุณต้องระวังให้ดีครับ นะครับ หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ไอคนที่คุณไปประสานงานด้วย จะเป็นลูกค้าก็ช่างเถอะ จะเป็นคนที่คุณไปซื้อของก็ช่างเถอะ คุณใครที่คุณต้องไปประสานงานกับเขาไม่ว่าจะเรื่องอะไร ระวังจะมีปัญหากับเขานะ และที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยไอ้ปัญหาโน่นนี่มันเป็นปัญหาอย่างเดียวครับคือปัญหาเกี่ยวกับผลประโยชน์ครับ ปัญหาเกี่ยวกับผลประโยชน์ผลประโยชน์ ทำให้เกิดปัญหาต่อกันครับ ระวังจะขัดใจกับคนรักในเรื่องของผลประโยชน์นะครับลัคนาราศีพิจิกต้องระวังในเรื่องนี้ครับ นะฮะต้องระวังในเรื่องนี้ครับ นะฮะ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะสำหรับลัคนาราศีพิจิกครับเช็คพฤหัสหน่อยก็ดีนะ <laughs> เช็คพฤหัสหน่อยก็ดีนะฮะบางคนไม่ทราบ ทักษะ ท้ายคลิปมีให้เรียนรู้ครับแล้วก็หาเอาได้เลยครับ สำหรับลัคนาราศีพิจิกเราก็ทักทายกันอยู่ประมาณนี้นะครับนะฮะ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม